สวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะและวันนี้ครับ เรามาอยู่กับการรีวิว Rodrygo และในเวอร์ชัน Player of the Week นะครับผมก็กลับมาให้เปิดกันอีกครั้งนะก็น่าจะถูกใจสำหรับใครที่กำลังทำ full เรอัลมาดริดนะครับหรือว่า full บราซิลนะหรือว่ากำลังหาปีกขวาดีๆใช้งานนะครับก็แนะนำตัวนี้เลยนะก็สามารถไปสุ่มหากันได้นะครับผมสำหรับ Rodrygo ในเวอร์ชันนี้นะ คือผมการันตีได้เลยว่ามันจะต้องถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน คือมันเป็นปีกที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนะ คือสามารถเอาไปเล่นเป็นปีกซ้ายก็ได้ หรือว่าเอาไปเล่นเป็นหน้าเป้าก็ได้นะครับ คือเขาก็ทำได้ดีนะ โดยเฉพาะในตำแหน่งหน้าเป้านะครับ ซึ่งเขาทำได้ดีแบบ ผิดปกติเลยอะ <laughs> แต่ทั้งที่ตำแหน่งหลักของเขาเป็นปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะครับนั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าใช้งานแล้วก็น่ามีไว้ติดทีมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังของเขากันก่อนนะครับผมเท้าที่ถนัดเนี่ยเป็นเท้าขวาเนาะแล้วก็อายุ 20 ปีเองนะครับถือว่าเป็นในดาวรุ่งเลยก็ว่าได้นะ ส่วนสไตล์ครับเป็น roaming flank นะ อันนี้ก็เป็นค่าพลังนะครับ ไม่สามารถอัพได้เลยนะโอ้ดูการเลี้ยงบอลของวอนครับ 80 บวกนะถือว่าดูดีเลยครับ การส่งสั้นส่งยาวก็ถือว่าใช้ได้นะจบสกอร์ไป 12 ครับผมนะ ถือว่าโอเคเลย speed ครับ 86 นะแล้วก็ speed ต้นนี้ 88 นะก็เร็วใช้ได้นะครับ kick power 78 นะ jumping 71 นะครับผม balance นี่ 86 นะ แล้วก็ stamina 81 ครับ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดนะก็ใช้ได้ในระดับที่ high นะหรือว่าในระดับที่ดีนะครับ ส่วน skill ก็มีประมาณนี้ครับ มี double touch นะ มี flip flap ด้วยนะครับ มี sole control เนาะ มี skill ยิงครับผม แล้วก็มี skill ส่งบอล แล้วก็ที่สำคัญมี skill super sub ด้วยนะ ก็ถ้าเอาไปเล่นแบบเป็นตัวสำรองอะไรเงี้ยก็จะดีนะสำหรับ Rodrygo ร่างนี้นะครับเอาเล่นเป็นตัวหลักก็ได้นะ มันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ส่วนค่าพลังสูงสุดก็อยู่ที่ 96 นะถึงแม้ว่าค่าพลังทีมอาจจะไม่ตา 100 นะ ก็จะอยู่ที่ 96 นะครับ ก็ได้สูงสุดแค่นี้นะสำหรับ Rodrygo เวอร์ชันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับในช่วงต้นนะว่าผมแนะนำนะครับ แนะนำให้สุ่มเอาตัวนี้นะคือถ้าใครคิดจะสุ่มนะครับแนะนำให้สุ่มแบบเอาตัวนี้เลย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นปีกขวาที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเคยใช้งานมาแล้วมากมาย แล้วก็ประสบการณ์โดยตรงเลยคือรู้สึกว่ามันดีครับ เป็นปีกที่ดีแล้วก็เป็นปีกที่เก่งด้วยนะมันไม่ธรรมดานะครับสำหรับปีกตัวนี้นะ แล้วก็ signature สำคัญครับนั่นก็คือ skill double touch เขา skill double touch ของเขาเนี่ยมันเป็นท่าเดียวกับเนย์มาร์นะสำหรับใครที่แบบเคยเล่นเนย์มาร์นะครับ ถ้าหากใช้ skill double touch เนี่ยมันจะเป็นท่าเดียวกับเนย์มาร์เลย อันนี้คือเป็นอีก signature หนึ่งของเขาเลยนะครับผม หรือสำหรับใครนะครับที่มีร่าง future นะครับหรือว่าใช้ร่าง standard อยู่นะ อันนี้ผมก็แนะนำอยู่นะครับแนะนำให้สุ่มหาตัวนี้ เพราะว่า Rodrygo เวอร์ชันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบค่าพลังให้ดูนะว่า Rodrygo เวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับเวอร์ชันอื่นๆยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ครับอันแรกเลยนะก็คือเปรียบเทียบกับร่าง standard นะครับก็ดูค่าพลังได้เลยนะ ร่าง standard นะก็จะได้เปรียบในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับนิดๆหน่อยๆบวก3เองนะฮะส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยPlayer of the Week เนี่ยกินเกือบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลการจบสกอร์ลูกโค้งอะไรพวกนี้นะครับก็ Player of the Week ก็ดูดีกว่านะส่วนเรื่องของ speed ต้นแล้วก็ balance เนี่ยก็ต่างกันนิดนิดๆหน่อยๆเองครับบวก1บวก2เนาะส่วนเรื่องกระโดดเนี่ยร่าง Player of the Week ได้เปรียบกว่านะครับคือบวก9นะ71เลยนะก็ถือว่าดูดีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะคือแบบลูกโหม่งเนี่ยPlayer of the Week เนี่ยมันทำได้ดีกว่าเวอร์ชัน standard แน่นอนนะ อันนี้ก็เป็นร่าง Future นะครับ ลองเปรียบเทียบค่าพลังกันดูนะครับดูครับก็ร่าง Future ก็จะได้เปรียบเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลเหมือนเดิมนะส่วนเรื่องการส่งบอลการจบสกอร์อะไรพวกนี้ก็ Player of the Week ก็ได้เปรียบหมดเลยนะครับผมแล้วก็ ไอเรื่องความเร็วนะความเร็วก็ Future ก็ได้เปรียบอีกแล้วนะครับก็ไม่ต่างอะไรกับเวอร์ชัน standard เลยเนาะและที่สำคัญครับที่ทำให้ Player of the Week เนี่ยได้เปรียบร่าง Future นะนั่นก็คือเรื่องของ skill ครับร่าง Player of the Week เนี่ยมี skill Double Touch ครับแต่ว่าร่าง Future ไม่มี <laughs> มันก็เลยทำให้ร่าง Future นะค่อนข้างที่จะดูด้อยกว่าเวอร์ชัน Player of the Week เข้าไปใหญ่นะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการเทียบค่าพลังเนาะก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะตัดสินใจเองก็แล้วกันนะครับ เรามาดูเรื่องความสามารถของเขากันบ้างดีกว่านะครับความสามารถที่เห็นเด่นๆนะที่ผมเล่นมานะก็คือการเลี้ยงบอลครองบอลครับการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยโหอันนี้ทำได้ดีมากพลิ้วมากครับใช้ skill ได้ดีนะบอลติดเท้าดีนะครับเวลาใช้ skill อ่ะคือมันพลิ้วอ่ะ แล้วก็ใช้ได้แทบจะทุก skill กันเลยทีเดียวนะครับด้วยความที่เขาเป็นบราซิลนะ Brazilian อ่ะ ก็ไม่แปลกนะครับแต่ก็ที่สำคัญนะนั่นก็คือเรื่อง skill Double Touch ครับคือ skill Double Touch เนี่ยคือมันเป็นท่าเดียวกับเนย์มาร์เลยนะแต่ว่ามันไม่ได้ตลอดงงไหมคือบางทีมันก็จะเป็นแบบ double touch แบบทั่วไปแบบเตะซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าบางทีมันก็จะเป็นแบบเนย์มาร์นะครับผม มันแล้วแต่อารมณ์อ่ะบางทีผมก็ใช้ติดบางทีผมก็ใช้ไม่ติดนะมันก็แล้วแต่อารมณ์จริงๆแล้วก็มันก็แล้วแต่จังหวะเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องการจบสกอร์ครับเรื่องการจบสกอร์นี้ผมก็อึ้งเหมือนกันนะคือการจบสกอร์มันแค่82เองนะครับแต่ไม่คิดว่ามันจะคมขนาดเนี้ยโดยเฉพาะมุมแคบๆอ่ะ มุมแคบๆแคบๆจริงๆอ่ะคือแบบโอ้โหมันยิงได้ยังไงอ่ะทั้งที่แบบมันไม่น่าจะยิงได้อ่ะกองหน้าบางตัวมันยังยิงไม่ได้เลยนะครับแต่ว่า Rodrygo ในเวอร์ชันนี้มันยิงได้อ่ะคือแบบมันเหลือจะเชื่อ แล้วไอ้เรื่องการยิงอีกคือมันก็ทำผมอึ้งเหมือนกันนะคือแบบมันจะมีบางลูกอ่ะแบบมุมนั้นมันไม่น่าจะยิงได้แต่มันยิงได้อ่ะแบบโดนขวาง4-5ตัวอย่างเงี้ยมันไม่ได้จะมีมุมให้ยิงอ่ะแต่สุดท้ายมันก็ยิงได้คือแบบ โอ้โหมึงจะเกินไปไหม <laughs> มึงจะเกินไปไหมว่าอะไรแบบนั้นเลยคือมันโอ้โหมันดีจริงๆนะสำหรับเรื่องการยิงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะลูกโค้งเนาะลูกโค้งผมว่าโอเคเลยนะถ้าหากปั่นโค้งได้ใช้เท้าขวานะครับมันดูดีเลยถ้าหากใช้เท้าซ้ายเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่ว่ามันทำได้มันทำได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยโอเคนะ ส่วนเรื่องการส่งบอลอันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลสั้นหรือว่าการส่งบอลยาวนะการส่งบอลสั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลขึ้นทำเกมนะหรือว่าการชิ่ง 1-2 ให้เพื่อนนะครับหรือว่าการแทงทะลุช่องให้เพื่อนอะไรเงี้ยโอ้โหทำได้ดีครับมีความแม่นยำครับน้ำหนักโอเคเลยนะ น้ำหนักมันไม่ได้เบาเกินไปแล้วก็มันไม่ได้แรงเกินไปนะครับผมแล้วก็เรื่องการเปิดบอลหรือว่าการ cross บอลอีกนะ อันนี้ก็ทำได้โอเคเหมือนกันนะครับคือเขาไม่ได้มี skill pinpoint crossing อ่ะแบบ skill เปิดบอลแม่นนะมันก็เป็นปกติแล้วที่เขาไม่ได้เปิดบอลแม่นอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่เรื่องของจังหวะนะครับทิศทางในการเปิดบอลแล้วก็น้ำหนักในการเปิดบอลคือมันพอดีนะคือมัน เพิ่มโอกาสให้กองหน้าของเราเนี่ยสามารถ ทำประตูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการโหม่งหรือว่าการยิงก็ตามนะคือมันทำได้โอเคนะสำหรับเรื่องของการเปิดบอลนะ ส่วนเรื่องของความเร็วนะครับก็ถือว่าโอเคนะเป็นปีกที่มีความเร็วที่ดีนะครับผมก็สามารถเลี้ยงหลบกระชากคู่ต่อสู้ได้ชิวๆนะ หรือว่าจะเป็นการวิ่งนำบอลเนี่ยจากฝั่งตัวเองเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ทำได้นะครับผมคือทำมันไม่ได้ถึงกับขั้นโกงอะไรขนาดนั้นอะแต่มันก็ทำได้อะถ้าแบบไม่ได้เจอแบบตัวแล้วมันวิ่งไวกว่าอะไรงั้นเขาก็ทำได้นะครับผม แต่ถ้าหากจะไม่พอใจนะแบบว่าทำไมความสามารถมันยังไม่ดีอะไรขนาดนั้นนะสำหรับบางคนนะก็สามารถใช้ skill super sub ได้นะครับโดยการเอา Rodrygo เนี่ยไปเป็นตัวสำรองนะ แล้วค่อยเอาเขาลงในนาทีที่ 45 นะครับหรือว่านาทีที่ 60 ก็ได้นะมันจะทำให้ความสามารถของเขามันถูก buff อ่ะมันแบบมันดีขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะผมจำไม่ได้คือผมเคยอ่านอยู่นะก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับว่าทำไมแบบเวลานักเตะที่มี skill super sub อะไรเงี้ยทำไมเขาถึงต้องการกันเยอะนะเพราะว่าอย่างนี้แหละเวลาเอาลงครึ่งหลังอะไรเงี้ย มันจะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิม นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะส่วน เรื่องของความอึดนะครับความอึดผมมองว่ามันก็โอเคนะ มันไม่ได้อึดจนเกินไปแล้วก็มันไม่ได้อ่อนแอจนเกินไปนะครับผมก็สามารถเล่นได้เต็มก็10 นาทีไหมมันก็เล่นได้นะครับแต่ว่า ก็นั่นแหละก็อาจจะต้องไม่ให้เขาวิ่งแย่งบอลมากจนเกินไปนะก็บอกไว้ก่อนเหมือนกันทุกตัวเลยก็แทบจะทุกตัวเลยเพราะว่า stamina ของเขามันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Rodrygo ในเวอร์ชัน Player of the Week นะก็โดยรวมนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้งานนะเอาเป็นตัวหลักก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นตัวสำรองก็ได้เนาะ ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังทำ full มาดริดหรือว่า full team บราซิลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะกำลังหาแบบปีกขวาหรือว่าปีกซ้ายที่แบบใช้งานดีๆใช้งานง่ายๆนะครับหรือว่าพวกเป็นพวกแบบพวกสาย skill อะไรนะผมก็แนะนำนะแนะนำให้สุ่มหาตัวนี้นะเพราะว่ามันใช้งานดีจริงๆครับ ก็อย่างที่เคยบอกนะว่าผมเคยใช้เขามานานแล้วนะครับไม่ใช่เคยใช้คือผมใช้เขามานานแล้วตั้งแต่ มาเปิดให้ตั้งแต่รอบที่แล้วนู่นอ่ะก็ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะเปิดได้มาก็เล่นมาเรื่อยๆก็ถือว่ามีตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีนะแล้วก็ใช้งานได้นานด้วยนะครับผมไม่ตก meta เลยตัวนี้มันไม่ตก meta นะ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการรีวิว Rodrygo ในเวอร์ชัน Player of the Week นะเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามันดีมากมันดีมากแนะนำนะครับแนะนำโอเคถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะ ถ้าหากมีตรงไหนพูดผิดหรือว่ามีพูดแบบติดๆขัดๆเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time. Goodbye.